The waterfall โอ้เห็นแล้ว
นี่คือน้ำตก this one
แกงแล้วแกง
น้ำตกใหญ่ที่สุดในเอเชียใต้ อันนี้คือน้ำตกเต๋อเทียน ในภาษาจีน Ban Quac ในภาษาเวียดนาม ฝั่งนู้นเป็นฝั่งจีนนะครับ เขานู้นคือฝั่งจีน ไม่มีทางเดินอ่ะจีนก็จะลงมาเที่ยวน้ำตกกันลำบากหน่อยเพราะต้อง
มีละมั้งที่อยู่ในอยู่ใน
อ่า
โปสเตอร์
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่เกิมไม่ใช่เกิม
ไปไปใกล้ๆเลย
ด้วย
ไปติดไป
เข้าไหม